กินไรผมวะ
สวัสดีแฟนมวยช่องยูทูบตี๊ฟตระกูลมวยครับ
ฝรั่งมาไม่มีเฉยแหละไอ้เหี้ย ลงแล้ว ฝรั่งมาไม่มี
ไม่ได้ลุ้นว่าจะได้ลุ้นไม่น็อก
ไม่เขารอเราอยู่แต่เรา
ลุ้นแทงน็อกอย่างเดียวเลย
เขารอเรา
ผมไม่ได้สวนมากันเลยพยายามตึกสวน
ลุ้นแทงน็อกอย่างเดียวเลย
อยากตึกสวน
จังหวะเขาอีกบอกเลย
มึงตื่นเต้นหายยังเนี่ย
ตื่นเต้น
หายยังไม่หายใช่ไหม
หายโอ้
ผมบอกแล้วมันบอกผม
ว่าผมจะขึ้นผมตกใจมันเห็นนิดแพ้
เพราะตื่นเต้นมันบอกผมถึงบอกพี่ไงว่า
ไม่ได้ต่อยนานตื่นเต้น
ไม่เห็นนิด
เห็นนิดแพ้
ตกใจเลย
ยกมัน
เห็นนิดแพ้ตกใจ
ใช่ถ้าจิตใจของเรา
มันมีผลใจเรานะ
เรื่องมวยไปเฮ้ยต่อยมวยแค่นี้กลัวตื่นเต้นเลิกเลิก
โอ้
ย
กำลังดูเพชรมรกตต่อยไง
เจอยอดจะทอง3 ยกไหม อีกทีไหมพี่
พี่วินสวัสดีครับพี่วินโอ้โหเกมบนเวทีวันนี้เป็นไงบ้างพี่
ก็เหนื่อยครับ
เหนื่อยไหมพี่ เป็นเพราะอะไรถึงเหนื่อยพี่
ครับ
เป็นเพราะอะไรถึงเหนื่อย
ลุ้นโกงแทง
เป็นเพราะว่า
ผมตกใจคิดว่าจะเขาน็อกเร็ว
โกงแทงน็อกเดียวเลยเนี่ย วันนี้
ผมอาจจะเขาน็อก
ใจ
หมดแรงไอ้เหี้ย
มันบอกว่ามันตกใจ มัน
เกมบนเวทีอึดอัดตั้งยกไหนบ้างพี่
อึดอัดตอนยกสองครับ
ยกสองอึดอัดตรงไหนครับพี่
ตอนเนี้ยคิดว่าเขาจะลงครับ
แล้ว
กูบอก
เขาจะรอลงอยู่แต่ว่า
แต่มวยที่มึงไม่น็อกนี่นะมึงนี่จะแม่งมวยมันจะขี้อะไรวะ
ตอบตก
ตายมึงกลับโดนตีไอ้เหี้ยเลยหรือเอ๊ะจะแม่ง
มันรอจังหวะโดนนะแต่ว่า
ต่อยหมดแรงเปล่ายอมรับหมดแรงเปล่าล่ะ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยคุยหมดแรงไอ้เหี้ย
ผมสวนมา
ประคองตัวไอ้เหี้ย
กลัวมันสวนศอกมา
คู่ฤทธิ์เทวดาแล้ว
ฮะ
กลัวมันสวนศอกมา
เขามีสอนที่ไหน
พี่วินพอใจผลงานตัวรวมๆพอใจผลงานไหมพี่
ยังไม่พอใจเลยครับ
นะมึงต่อยอย่างนี้นี่นะจะแบบมึงมากแต่ไม่กูไม่จะพูดอะไรนะพวกมึงนะกูจำมันจำอีกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ต่อยออกมา ทุเรศ ไม่ได้ชมมึงเลยนะกูบอกเลยว่าทุเรศ
ถ้าต่อยเขาปั๊บปั๊บปั๊บไปเรื่อยปั๊บไปเรื่อยปั๊บไปเรื่อย
รูปร่างรูปร่างโอ้โหมึงเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ย เนี่ยไม่ด่าเลยยัดมาต่อยเป็นหมาบอก โทรมาโทรมาบอกต่อยเป็นหมา ไม่ได้ต่อยดี ผมถูกการเนี่ยมวยอย่างนี้มึงแต่แบบมวยยกอย่างนี้ดูแล้วต้องสนามเดียว เข่ากันเป็นยัดมาอะไรวะปล่อยไอ้เหี้ยถ้ามึงไม่มีลูกขวานี่เปิดประตูมันตีเข่า
ไม่เน้น
อืม
เฮ้ยกูจับออก
ไม่เอากันดีกว่า แม่
พี่เป็นไงบ้างบนเวทีมันเรามาครั้งแรกเลยประเดิมครั้งแรก
ครับผม แต่มันอึดอัด
มันแบบตรงไหนครับพี่วินครับ
คิดว่าเขาจะโดนน็อกตอนแรกครับ แต่ไปโดนศอกเขาตกก็มีตกใจนิดหน่อยครับ
โดยรวมนี่เหมือนไม่พอใจผลงานตัวเองวันนี้
ยังครับผมยังไม่พอใจครับ
ตรงไหนที่ต้องกลับไปเสริมครับพี่
เรื่องแรงเรื่องความมั่นใจครับ
มีผลไหมหลังจากที่ห่างหายไปหลายเดือนพอสมควรเลยพี่ตั้งแต่ไฟต์ล่าสุด
ครับผม
มันก็มีส่วนพอสมควรเลยมีประมาณนึงนะพี่นะ
ครับ
เป้าหมายต่อไปครับพี่
ก็จะซ้อมมา
ต้องร่างกาย
ครับผม
ไป
กลับมาฟิตซ้อมให้เต็มที่กว่านี้ครับ
แล้วคู่ชกมาเป็นไงบ้างพี่
ก็ เขาไม่มีอะไรแต่ว่าเขาทนครับ
เขาทนอยู่รวมๆก็ พอใจระดับหนึ่งแต่ว่ายังมีอีกเยอะที่ต้องกลับไป
ครับผมมีเยอะครับ
แก้ไข อยากจะพูดอะไรกับแฟนมวยทั่วประเทศที่ติดตามพี่เพชรมรกตนี้นะครับผม
ก็อยากจะฝากถึงแฟนมวยครับที่คอยติดตามคอยสนับสนุนครับไฟต์หน้าก็ให้ทำให้ดีกว่านี้ครับผม
ครับ
ไฟต์นี้ยังดีไม่พอครับ
ครับผมพี่เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับผม
ดีกว่านี้ไปหน้าต้องดีกว่านี้ทั้งปี